Samsung เปิดตัวเซ็นเซอร์กล้อง ISOCELL GNK ใหม่ล่าสุด ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ขนาด1ส่วน1.3 นิ้ว รองรับวิดีโอ 8K ทาง Samsung ได้เปิดตัวเซ็นเซอร์กล้องใหม่อย่าง ISOCELL GNK ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ที่มาต่อยอดจากซีรีส์ JN เดิม ชูจุดเด่นในเรื่องของ Dynamic Range ที่ยอดเยี่ยมขึ้นครับ และลด noise และวิดีโอ ความละเอียดสูงสุด 8K ด้วยครับ ส่วนสเปคหลักๆของ ISOCELL GNK จะเป็นการอัปเกรดจาก ISOCELL JN1 เดิมครับ ที่มีทั้งความละเอียด 50 ล้านพิกเซล 8,160 คูณ 6,144 พิกเซล มีขนาดเซ็นเซอร์1ส่วน1.3 นิ้ว ขนาดพิกเซลอยู่ 1.2 ไมครอน มี Color Filter Duo Tetra Pixel RGB Layer Pattern ซึ่งฟีเจอร์เด่นที่ได้รับการอัปเกรดขึ้นมาบนเซ็นเซอร์ตัวนี้จะมี Dual Pixel Pro Dynamic Range ที่กว้างขึ้นที่ช่วยให้สามารถเก็บรายละเอียดได้หลากหลาย ในสภาวะแสงต่างๆ นอกจากนี้ในโหมด Pro ยังสามารถถ่ายไฟล์ RAW ได้ถึง 14 บิตอีกด้วยครับ ส่วนเรื่องของวิดีโอก็ยังรองรับความละเอียดสูงสุดที่ 8K 30 เฟรม per sec 4K 120 เฟรม per sec และ Full HD 240 เฟรม per sec กันเลยทีเดียวครับ ทางนี้ Samsung ยังไม่ได้เปิดเผยว่า Galaxy รุ่นไหนจะเป็นรุ่นแรกที่ได้ใช้ แต่เชื่อว่าปีหน้าคงจะได้เห็นเรือธง Galaxy สักรุ่นแน่นอนครับ ที่จะได้ใช้ ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ